สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเดินชมศิลปะฝาผนังจากคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ ที่มาของศิลปะไทย ศิลปะไทยนี้จะมีพื้นฐานมาจากวัฒนธรรมประเพณี และก็ความเชื่อในเรื่องพระพุทธศาสนานะครับผมทำให้เกิดเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานที่จะสะท้อนให้เห็นถึงค่านิยมของคนไทย โดยปัจจัยหลักๆนะครับ ก็จะมีศาสนาพุทธนะครับ วัฒนธรรมและประเพณี ชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ แล้วก็อิทธิพลภายนอกนะครับ โดยประเภทของศิลปะไทยก็จะมีมากมายหลายรูปแบบเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศิลปะจิตรกรรม ศิลปะประติมากรรม สถาปัตยกรรม นาฏกรรม และดุริยางคกรรม แล้วก็วรรณกรรมนะครับ ลักษณะของศิลปะไทยนะครับ ศิลปะไทยได้รับอิทธิพลจากประเพณีและวัฒนธรรมในสังคมไทย เช่น ความเป็นอยู่และการดำรงชีวิตของคนไทยที่ได้สอดแทรกไว้ในผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้น โดยเฉพาะศิลปะที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา อาจกล่าวได้ว่าศิลปะไทยนั้นสร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนา และยังเป็นการเชื่อมโยงโน้มน้าวจิตใจของประชาชนให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเช่นกัน การสืบสานศิลปะไทย ช่างไทยสมัยโบราณมักเขียนภาพโดยไม่บอกนามให้ปรากฏ การสืบค้นศิลปะไทยที่เป็นครูช่างนั้นจึงยากลำบาก เท่าที่บอกเล่าจากปากต่อปากที่พอจะจำคำกล่าวขานได้บ้างก็คือ ครูคงแป๊ะกับครูทองอยู่ที่เขียนภาพไทยอย่างวิจิตรศิลป์ในโบสถ์วัดสุวรรณาราม บางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ครูทั้งสองคิดว่าการเขียนภาพด้วยความศรัทธาทางศาสนา และการอุทิศเวลาความสามารถนั้นเป็นการสร้างผลกรรมดีที่จะเป็นบุญไปใช้ในภพหน้า ถึงแม้จะเขียนในที่เล็กๆแคบๆและมืดโดยใช้โคมไฟส่องเขียน ก็ยังอดทนพยายามและอุทิศเวลาเขียนได้จนสำเร็จ เช่น ภายในกรุ พระปรางค์ พระเจดีย์ ในโบสถ์ และวิหารขนาดเล็กเป็นต้น ประโยชน์และคุณค่าของศิลปะไทย ศิลปะไทยมีประโยชน์หลากหลายทั้งด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรม สร้างความภาคภูมิใจในชาติ ช่วยยกระดับจิตใจและบำบัดความเครียด และเป็นแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์และสังคม นอกจากนี้ยังช่วยพัฒนาทักษะทางสังคม และความเข้าใจระหว่างบุคคลผ่านการทำกิจกรรมร่วมกันอีกด้วย ประโยชน์ทางด้านคุณค่าและจิตใจอารมณ์ 1. บำบัดจิต การทำงานศิลปะหรือการชื่นชมศิลปะนั้นจะช่วยเยียวยาความเจ็บป่วยทางด้านร่างกายและจิตใจ ทำให้จิตใจสงบและอ่อนโยน 2. ยกระดับจิตใจ ศิลปะนั้นจะทำให้เกิดความรู้สึกทางสุนทรีและความพึงพอใจ ช่วยยกระดับให้จิตใจสูงขึ้น ประโยชน์ทางด้านสังคมและวัฒนธรรม 1. อนุรักษ์เอกลักษณ์ของชาติ ศิลปะไทยเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นที่สะท้อนความเป็นไทย และวัฒนธรรมที่สืบทอดมายาวนาน ซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในชาติ 2. พัฒนาทักษะทางด้านสังคม การทำกิจกรรมศิลปะร่วมกันนั้นจะช่วยส่งเสริมให้เรียนรู้การทำงานเป็นกลุ่ม การรอคอย การช่วยเหลือและการเข้าใจผู้อื่น ประโยชน์ด้านประวัติศาสตร์และวิชาการ 1. บันทึกประวัติศาสตร์ งานจิตรกรรมและสถาปัตยกรรมไทยนั้นเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญที่บอกเล่าเรื่องราวของวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ เครื่องแต่งกาย และสถาปัตยกรรมในอดีต ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ 2. เป็นแบบอย่างในการสร้างสรรค์ งานศิลปะเก่าแก่ยังคงเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดสำหรับนักเรียนและนักออกแบบรุ่นหลัง ในการนำมาต่อยอดและพัฒนาเป็นงานศิลปะในปัจจุบัน ประโยชน์ในด้านอื่นๆ 1. คุณค่าทางสุนทรียะ ศิลปะมีความงามที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งสร้างความตื่นตาตื่นใจและเป็นที่ยอมรับ 2. คุณค่าทางประโยชน์ใช้สอย ศิลปะมีคุณค่าในเชิงของการนำไปใช้ประโยชน์ และสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน จากที่ฟังมาทั้งหมดในวันนี้นะครับ เราจะได้รู้ว่าศิลปะนั้นเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน และก็จะอยู่คู่กับคนไทยไปอีกหลายปีอย่างแน่นอน ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ และเป็นหน้าที่ของเราที่จะคอยปกปักรักษา และคอยอนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมศิลปะไทยอันดีงามนะครับ เพื่อให้สืบต่อไปของคนรุ่นลูก รุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโลนของเรา โดยการเดินชมศิลปะของเราวันนี้นั้นก็คงต้องขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ